นิยายวาย เมาแล้วล่ะ บทที่แปด เจ็บหรือเปล่า คำถามนั้นไม่รู้ว่ามาจากใจจริงขนาดไหน ปลายนิ้วเรียวลากวนอยู่ตรงขอบชั้นในของคนเมาไม่หยุด ราวกับต้องการเย้าแหย่ แผ่นหลังของเติงเกร็ง อยากตะโกนกลับไปว่าเจ็บโว้ย แน่จริง มาโดนตีเองดิ แต่สติที่มีบ้าง ไม่มีบ้าง ก็พอรับรู้ว่าตนเองทำไม่ดีกับอีกฝ่ายเอาไว้ไม่น้อย ยอมเหอะ ครั้งนี้อาจจะทำให้โอกาสกลายเป็นจิ้งจก โดนตะปบจนไส้ไหลลดน้อยลงก็ได้ เขากัดฟันกลั้นใจต่อไปอย่างกล้าหาญ รีบตีดิ จะได้เสร็จเร็วๆ ไม่รู้ว่าเทมมีสีหน้ายังไง ที่ได้ยินประโยคเร่งเร้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือกางเกงชั้นในเขาถูกรั้งลงต่ำ ต้นขาผิวเนื้อสีน้ำผึ้งจางๆ จึงสัมผัสกับอากาศเย็นเฉียบภายในห้อง เติงดิ้นขลุกขลัก เพราะนอกจากสถานการณ์จะไม่ค่อยน่าไว้ใจ ท่าทางของเขาในตอนนี้ยังจัดอยู่ในเกณฑ์น่าอายอามากๆ ชนิดไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนดี ฝ่ามือฟาดลงมาอีกครั้ง แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งเดิม แต่เป็นผิวเปล่า รอยนิ้วมือปรากฏขึ้น ความรู้สึกเจ็บจี๊ดและเห่อร้อนบริเวณนั้น ทำให้คนโดนตีซูดปาก ป่านนี้ก้นเขาคงแดงไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าอีกเจ็ดทีที่เหลือพ่อคุณจะฟาดเสียจนช้ำจนลุกไม่ขึ้นหรือเปล่า เติงลังเลไม่รู้ว่าควรจะดิ้นหรือไม่ดิ้นดี อีกฝ่ายก็ตีซ้ำอีกครั้งจนเขาร้องโอดโอย โอ๊ย เจ็บ เบาๆหน่อย เติงจิกปลายนิ้วเข้ากับผ้าลูกฟูกของโซฟา เหมือนชายหนุ่มร่างสูงจะปราณีเขาขึ้นมาถึงได้หยุดตีชั่วคราว แล้วเปลี่ยนเป็นใช้นิ้วนวดคลึงไปตามผิวอย่างเชื่องช้า เมื่อปลายนิ้วแตะไปมา อีกฝ่ายกลับละมือออก แล้วใช้มือขวาตีลงมาที่บั้นท้ายของเขาแรงขึ้นกว่าเดิม เจ็บแล้วจะได้จำ พูดจบ อีกคนก็ฟาดมือลงมาซ้ำ แต่คราวนี้ตำแหน่งกลับต่ำลงไป หลังจากนั้นคงไม่ต้องให้บรรยาย ในระหว่างที่เคลิบเคลิ้ม อีกฝ่ายเหมือนกับต้องการให้เขารู้ว่านี่คือการลงโทษ จึงตีลงไปตรงรอยแดง เฮ้ย ไม่เอา ไม่ให้ตีแล้ว เจ็บ เสียงร้องโวยวายที่ดังขึ้นทำให้ร่างสูงหยุดชะงัก เขาออกแรงดึงคนที่นอนอยู่ตรงต้นขาขึ้นมา ใบหน้าของชายหนุ่มที่แดงเรื่อจากฤทธิ์แอลกอฮอล์กลายเป็นแดงซ่านไปหมด ในตาสีน้ำตาลเข้มไหวระริก เทมใจร้าย เติงตัดพ้อเสียงอ่อย น้ำสีใสรินที่หางตา ทำให้คนเมาดูเปราะบางเสียจนไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นคนเดียวกับที่เมาแล้วโวยวายสร้างเสียงหัวเราะ และสร้างเรื่องราวไปทั่ว เขาบ่นอุบอิบด้วยท่าทางแสนน่าสงสาร เทมตีพี่ เทมบังคับพี่ ไม่ได้จะบังคับ แค่อยากแกล้งเฉยๆ คราวนี้น้ำเสียงที่เคยเรียบเฉยแฝงความอ่อนอกอ่อนใจ ชายหนุ่มใช้ปลายนิ้วสางไปตามเรือนผมที่เริ่มชื้นเหงื่อ จนปลกติดกับหน้าผากมน ประโยคหลังไม่รู้พึมพำกับตัวเองหรือว่าอะไร ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะบ้าจี้ให้ตีจริงๆ พี่ไม่ชอบ ไม่ให้ตีแล้ว ปกติแล้วคำพูดคำจาคนเมาเชื่อไม่ได้ แต่น่าแปลกที่คราวนี้เติงกลับปากตรงกับใจที่สุด กลีบปากแดงเลือเบะออกเล็กน้อย ชายหนุ่มปล่อยให้น้ำตาลินไหลโดยไม่เก็บอาการเลยสักนิด แล้วมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ซะหน่อย จะเรื่องไหนเทมก็เอาแต่ใจ เอาแต่บังคับกันตลอด ขนาดบอกว่าไม่ชอบแล้วก็ยังไม่ฟังเลย เจ้าของชื่อชะงักไปเล็กน้อย เทมระบายลมหายใจยาวแล้วโน้มตัวไปจูบที่ขมับของอีกฝ่ายอย่างแผ่วเบา ประโยคถัดมาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความอ่อนโยนอย่างที่นานๆจะปรากฏ เข้าใจแล้ว ไม่ได้อยากให้รู้สึกแย่ซะหน่อย จากนี้ไปถ้าไม่ชอบอะไรก็จะไม่บังคับแล้ว ดีไหม แน่นอนว่าอะไรที่เติงไม่ชอบ ย่อมไม่รวมเรื่องที่เจ้าตัวไม่ได้ชอบเขา ในเชิงชู้สาวเข้าไปด้วย แถมนิสัยเสีย เทมทำไม่ได้หรอก คนแก่กว่าเชิดหน้าขึ้น สายตาที่มองใบหน้าหล่อเหลาช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นอกมั่นใจ ทำได้สิ หนุ่มรุ่นน้องยังคงรับปากคำเช่นเดิม ไม่ได้สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนิสัยส่วนตัวเลยสักนิด แม้ในสมองจะแอบติงอยู่เล็กๆ ว่าบางทีถ้าเติงดื้อน้อยลง แสบน้อยลง อีกสักนิดสักหน่อย เรื่องอาจจะง่ายดายกว่านี้เยอะ อาจต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่จะทำให้ได้ตามสัญญานะ สิ้นประโยคเขาก็รั้งร่างสูงเพรียวให้ขึ้นมานั่งทาบทับบนหน้าตัก ฝ่ามือข้างหนึ่งสอดเข้าไปลูบไล้แผ่นหลังบอบบาง อีกข้างค่อยๆเกลี่ยปลายนิ้ว ขณะที่กลีบปากหยักยังคงคลอเคลียตามผิวแก้มและใบหูไม่หยุด ท่าทางเอาอกเอาใจเช่นนี้ทำให้เติงรู้สึกคล้ายๆเป็นจิ้งจกโดนแมวตะปบเล่น พอตะปบจนหนำใจ เจ้าแมวชั่วตัวยักษ์ก็มาเลียหน้าเลียตาปลอบใจออดอ้อนเขาไม่หยุด ด้วยความคับแค้นใจเขาจึงซบหน้าลงกับบ่ากว้าง ก่อนจะจงใจกัดแรงๆเสียจนเสื้อโปโลราคาน่าจะหลายตังของอีกฝ่าย ปรากฏคราบน้ำลาย พอได้ยินเสียงเทมสูดลมหายใจด้วยความเจ็บ ชายหนุ่มจึงเงยหน้าขึ้นมาด้วยความพึงพอใจ ในตาสีดำขลับ จับจ้องมายังเขา หนุ่มรุ่นน้องละมือจากแผ่นหลังมาใช้นิ้วโป้งปาดคราบน้ำตรงมุมปากอย่างแผ่วเบา ต่างฝ่ายต่างรักษาสัญญา สัญญาว่าจะไม่บังคับเหมือนที่สัญญาว่าจะเปิดโอกาสให้กัน ใบหน้าหล่อเหลาเข้ามาใกล้ขึ้น จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนเผากลีบปากหยากคลอเคลียกับริมฝีปากบางของเติงไปมา แต่ก็มิวายส่งเสียงเบาๆให้คนบนตักได้ยิน จบสัญญานะ พี่เติง เป็นอีกครั้งที่จิ้งจกโดนแมวยักษ์เกลี้ยกล่อม จนสมยอมแต่โดยดี ชายหนุ่มกดจูบแผ่วเบาคล้ายแมลงปอแตะผิวน้ำ แต่ไม่นานก็กลายเป็นจุมพิตแนบชิดไร้ซึ่งช่องว่าง เขาเผยอปากแลบลิ้นรอที่รุกล้ำเข้ามาอย่างว่าง่าย ซ้ำยังหยอกเย้ายั่วยวนกลับไป สองแขนโอบรอบลำคอร่างสูงเหมือนที่เคยทำมาแล้วหลายครั้ง เสื้อผ้าถูกถอดทิ้งกระจัดกระจายบนพื้นข้างโซฟา หลังจากนั้นคงไม่ต้องให้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ชอบ ชอบสิ เทมดีที่สุดเลย ประโยคนี้ดังขึ้นในห้วงอารมณ์ จบประโยคนั้นแน่นอนว่าคนเมาได้รับรางวัลอย่างงาม เจ้าของห้องลืมตาขึ้นมาอีกทีก็คือตอนที่แสงอาทิตย์สอดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้องนอน คราวนี้ใบหน้าหล่อเหลาที่อยู่บนหมอนใบข้างๆ ไม่สามารถสร้างความตกใจให้เขาได้อีกต่อไปแล้ว เหตุการณ์ลืมตามาเจอเทมแบบนี้เกิดซ้ำเป็นครั้งที่สี่ ถ้ายังตกอกตกใจอีกก็คงจะขวัญอ่อนเกินไปแล้วละมั้ง ชายหนุ่มลุกขึ้นนั่งชันเข่าพิงหัวเตียง แม้ว่าบั้นเอวจะรู้สึกปวดแปลบอยู่ไม่น้อย สองแก้มแดงก่ำเมื่อนึกถึงสาเหตุที่ทำให้ตัวเองต้องมานั่งปวดสะโพกเอวอยู่แบบนี้ เขาซบหน้ากับเข่าตัวเองแล้วระบายลมหายใจออกมาเบาๆ ทั้งที่บอกเทมไปแล้วว่าสถานะเริ่มคุยไม่ควรมีอะไรกัน แต่สุดท้ายก็ดันโดนตะปบเข้าจังๆซะได้ ครั้งแรกยังพอบอกได้ว่าเมา ครั้งที่สองเมากลุ่ม ยังบอกได้ว่าเผลอตัวเผลอใจ ครั้งที่สามเมากลุ่มเหมือนกัน แต่จะหาอะไรมาเป็นข้ออ้างอีกดี คิดไม่ออกแล้วว่ะ จะบอกว่าโดนเทมชักจูงเข้าด้านมืดไปแล้วก็ไม่ได้ด้วย เพราะต้องโทษตัวเอง ที่เวลาเมาสติครึ่งครึ่งกลางกลางทีไร เขาเผลอไผลเคลิบเคลิ้มไปกับอีกฝ่ายทุกที เด็กมันเทคนิคดีเกินไปแล้วละมั้ง เตอเงยหน้าเหลือบตามองคนที่นอนอยู่ข้างกัน ในใจนอกจากจะรู้สึกหมั่นไส้แล้วยังรู้สึกอ่อนใจ เวลานอนหลับของน้องชายพี่นายก็ดูสงบเงียบไม่มีพิษภัย แต่ทำไมเวลาตื่นถึงสรรหาวิธีสารพัดมาไล่ต้อนทั้งเกลี้ยกล่อมเขาได้อย่างเก่งกาจเหลือเกิน ถึงอีกฝ่ายจะรับปากแล้วว่าต่อไปจะไม่บังคับกันแล้วก็เถอะ แต่จะเชื่อใจได้มากแค่ไหนกันเชียวล่ะ ในตาสีน้ำตาลเข้มกวาดมองผิวขาวจัด มองขนตาเป็นแพหนา จมูกโด่งเป็นสัน แล้วไล่ไปถึงริมฝีปากอยากได้รูป ที่เฝ้าจูบเขาตลอดทั้งคืน ขนตาของเทมยาวมากๆจนไม่เหมือนขนตาของผู้ชาย ไม่รู้ว่าอะไรดลใจ บางทีอาจจะเป็นโฆษณามัสคาร่าเมื่อเดือนก่อนก็ได้ เขาถึงได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเทมเก็บเอาไว้ เผื่อเปิดดูเล่นๆ ถ่ายรูปจนพอใจแล้ว ตาก็เหลือบไปเห็นจำนวนแจ้งเตือนใน เฟซบุ๊ก และ ไลน์ ได้แต่ตกใจ เมื่อกดเข้าไปดูจึงเห็นแจ้งเตือนส่งมาจากนายชลธาร เหตุการณ์เหมือนตอนที่อีกฝ่ายประกาศหาแมวเป๊ะๆ โพสต์ของพี่นายยังคงคล้ายเดิม แต่คราวนี้ไม่ใช่ประกาศหาแมว น้องชายหายออกจากบ้านครับ ติดต่อไม่ได้เลย ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าวันเสาร์พร้อมรถ เอส ยู วี สีดำ น้องชื่อเทมพิสารสิน โชติพินันท์ อายุ ยี่สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า ผิวขาวผมดำหน้าตาดี ใครเจอช่วยพาน้องกลับมาหน่อย น้องไม่ค่อยไปไหนมาไหน ไม่ค่อยคุ้นทาง เพิ่งกลับจากอังกฤษ ไม่รู้หลงทางหรือเปล่า น้องขี้อายพูดน้อย แสดงออกไม่ค่อยเก่ง ตอนนี้ที่บ้านเป็นห่วงมากเลยครับ ใครเจอมีรางวัลนำส่งให้ สามพัน นะครับ ชายหนุ่มอ่านจบ ไม่รู้ว่าควรจะร้องไห้หรือหัวเราะ โพสต์ของพี่นายมักมีฟิลเตอร์ประหลาดอยู่เสมอ คราวฟาโลก็ทีนึงแล้ว พอมาถึงคราวเทมกลายเป็นว่าน้องน้อยของเขาเป็นคนเรียบร้อย ขี้อายและพูดน้อยไป เทมกลับจากอังกฤษมาตั้งห้าเดือน ยังจะเรียกว่าเพิ่งกลับมาได้อีกหรือไง ไหนจะราคานำส่งอีกล่ะ คราวแมวตั้งราคาสูงเสียห้าพัน พอเป็นน้องชายดันเหลือแค่สามพันซะงั้น ลำเอียงชัดๆเลยนี่หว่า เติงเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก พี่นายก็พบว่า พี่รหัสของเขาไม่ได้ห่วงน้องชายอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ เหมือนจะเอาฮาและหนักไปทางประชดประชันกึ่งประจานมากกว่า พอโพสต์ด้านล่างจากที่ประกาศหาน้องหาย คือรูปโต๊ะ ที่เต็มไปด้วยของกินเหมือนเวลาบ้านพี่นายมีปาร์ตี้ ในรูปแท็ก เฟซบุ๊ก ของพี่สารสินโชติพินันท์เอาไว้ เพิ่งลงเมื่อคืนราวๆห้าทุ่มนี่เอง ไอ้เทม ไอ้น้องเวร คนอุตส่าห์เตรียมข้าวของจัดงานวันเกิดให้ ตักบาตรตอนเช้าเสร็จแม่งหายออกจากบ้านไปเลย ทั้งญาติทั้งเพื่อนฝูงที่เชิญมาเยอะแยะ เขาถามกาหากันให้ควัก ว่าเจ้าของงานไปไหน เจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรก็คุยกันก่อนไหม กลับมาเถอะไอ้น้อง ที่บ้านให้อภัยแล้ว อ่านจบเขาก็หลุดขำออกมาอย่างอดไม่ได้ สักพักก็นิ่งไป เพราะความคิดบางอย่างที่โผล่มาในสมอง ที่แท้อีกฝ่ายนัดเขาตั้งแต่วันที่ไปขายงานให้ ซี พี ซี ก็เพราะวันเสาร์เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของเจ้าตัวนี้เอง เค้กสองชิ้นที่ซื้อมาเมื่อวานก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยไม่ใช่หรือไง เติงรู้สึกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ชั่วแวบหนึ่งเขาคิดว่า น้องชายพี่นายก็แอบน่ารักอยู่หน่อยๆเหมือนกัน ถ้าไม่นับเรื่องหน้าตาบึ้งตึง และนิสัยเผด็จการเอาแต่ใจ ราวกับเป็นนายท่านใหญ่ขี้หงุดหงิด ซึ่งดันเป็นนิสัยหลักของเจ้าตัวซะได้ ถึงจะไม่ได้ชื่นชอบในฐานะพิเศษเหมือนที่อีกฝ่ายคาดหวัง แต่เมื่อคิดว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันมาตั้งแต่สมัยหัวเกรียน ชุดนักเรียนขาสั้น เขาก็รู้สึกเอ็นดูขึ้นมา จนอดยื่นมือไปลูบเส้นผมนุ่มนิ่มของคนหลับไม่ได้ ครั้นเห็นเปลือกตาบางที่เปิดขึ้น และในตาสีดำมองมายังตัวเอง มือก็ชะงักค้างอยู่กลางอากาศ ด้วยความตกใจที่ถูกจับได้ เทมจึงคว้ามือเขาเอาไว้แล้วงับเบาๆ แมวมันคันเขี้ยวอีกแล้วสินะ เทม หืม ชายหนุ่มร่างสูงปลือตาลงต่ำ ขยับแก้มคลอเคลียกับฝ่ามือของเติง ด้วยท่าทางเกียจคร้านอย่างไม่ปิดบัง เขาทำท่าจะรั้งตัวคนแก่กว่ามานอนกอด แต่ร่างผอมเพรียวกลับขืนตัวเอาไว้ก่อน เมื่อวานเป็นวันเกิดแล้วทำไมถึงไม่บอก น้ำเสียงคนแก่กว่าแข็งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย วางท่าเป็นฝ่ายดุก่อนบ้าง อ๋อ คนยังไม่ตื่นดีเงียบไปเหมือนครุ่นคิด หรือสมองยังไม่ประมวลผลดีก็ไม่รู้ ลืม คำตอบที่ฟังยังไงก็เหมือนตอบส่งๆ ทำเอาเติงพูดไม่ออก เทมไม่มีทางลืมเรื่องอะไรแบบนี้ได้ เขารู้ดีว่าพี่รหัสค่อนข้างใส่ใจพวกวันสำคัญต่างๆ ของคนรอบตัวโดยเฉพาะวันเกิด ถ้าเป็นวันเกิดของเจ้าตัว ต่อให้ไม่มีตังก็ยังอุตส่าห์เหมาโดนัทกล่องใหญ่มาเลี้ยงพวกน้องๆได้ ตอนวันเกิดของเขาเมื่อต้นปี พี่นายยังซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้เลย ฉะนั้นคนที่เติบโตมากับพี่ชาย ที่ให้ความสำคัญกับอะไรแบบนั้น ทั้งยังเป็นลูกคนเล็ก ไม่มีทางที่จะลืมเลือน สิทธิประโยชน์ของการเป็นเจ้าของวันเกิดไปแน่ๆ อย่ามาโกหกหน้าตาย ชายหนุ่มเม้มปากเข้าหากัน พลางหลีตาลงมอง ลังเลไปชั่วครู่ว่าจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจดีหรือไม่ สุดท้ายก็เปิดปากออกไปอยู่ดี ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมาอยู่กับพี่ในวันเกิดของตัวเองหรอกเหรอ เทมยอมละออกจากฝ่ามือของเขาแล้วยันตัวลุกขึ้นนั่ง ผ้าห่มไหลไปกองอยู่ตรงบั้นเอว เผยให้เห็นผิวขาวอมเหลือง ตรงบ่ามีรอยแนวฟันที่กัด ให้เห็นได้อย่างชัดเจนอยู่สองสามรอย มุมปากหยัดขึ้นคล้ายรอยยิ้ม ดวงตาสีดำ มองจ้องมาด้วยประกายระยิบระยับ ก็รู้ตัวนี่ คนรู้ตัวบางคนรู้สึกหน้าร้อนวูบวาบ ไม่รู้เป็นเพราะสายตาร้อนแรงอย่างไม่ปิดบัง หรือเป็นเพราะสภาพล่อแหลมคล้ายป่าวประกาศว่าเมื่อคืนเพิ่งผ่านศึกอะไรมา ชายหนุ่มหลบสายตาแล้วกระแอมแก้เก้อ เห็นในเฟซพี่นายโวยวายใหญ่เลย พี่นายไม่ได้โทรตามเทมหรอ ร่างสูงย่นคิ้วเข้าหากันเล็กน้อย ก่อนคว้าโทรศัพท์มือถือที่ข้างเตียงขึ้นมา เขาหมุนหน้าจอกลับมาให้เห็นจำนวน สี่สิบสาม สายที่ไม่ได้รับจากพี่นายแล้ว ไหวไหล่ครั้งหนึ่ง หลังจากก้มหน้าอ่านโพสต์ของพี่ชายอยู่ครู่หนึ่ง จึงค่อยเงยหน้าขึ้นมาใหม่ สีหน้ายังคงเรียบเฉยตามปกติ ปกติเสียจนเติงเริ่มสงสัยว่า เวลาปกติอีกฝ่ายทำสีหน้าอื่นเป็นบ้างไหมนะ หรือกล้ามเนื้อบนใบหน้ามันได้ตายไปแล้ว บอกพี่นายไปแล้วว่าไม่ต้องเลี้ยงให้วุ่นวาย เดี๋ยวค่อยโทรไปขอโทษก็แล้วกัน ชายหนุ่มระบายลมหายใจสั้นๆ ฟังแล้วเหมือนเจ้าตัวจะจงใจชิ่งงานเลี้ยงวันเกิดของตน ตั้งแต่แรกอย่างไรพิกล จากที่รู้จักกันมา เวลาพี่นายเลี้ยงเหล้าที่บ้าน เทมก็ไม่ค่อยเข้ามาส่งเสียงเท่าไหร่ ดูท่าคงไม่ชอบความวุ่นวายจริงๆนั่นแหละ จะพาไปส่งที่บ้านไหม รางวัลนำส่งตั้งสามพัน น้อยกว่าไอ้แมวเวรรอบนั้นอีก เติงเกือบจะหลุดขำออกมาแล้ว ถ้าไม่ติดว่าหน้าอกข้างซ้ายเจ็บแปลบขึ้นมาแปลกๆซะก่อน เขายังไม่อยากเห็นหน้าพี่นายตอนนี้ ไม่รู้ว่ากลัวตัวเองเจ็บเพราะเห็นคนที่แอบชอบมีความสุข หรือเพราะกลัวความรู้สึกดีเก่าๆ ที่กักเก็บมาได้พักใหญ่จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้ เขาไม่ต้องเปิดปากอะไรก็เหมือนว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจ อย่าคิดเยอะ ถ้าไม่อยากเจอพี่นายก็ไม่ต้องไป ประโยคที่พูดมาไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าปลอบโยน แต่การไม่ปลอบโยนอาจจะดีกว่าก็ได้ ส่วนคำพูดถัดมาเหมือนเปรยเล่นๆ แบบถามลมฟ้าลมฝน เพื่อเบี่ยงประเด็นมากกว่าจะพูดคุยจริงจัง ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกดีไหม เวลาพาไปบ้านบ่อยๆ จะได้ไม่ตะขิดตะขวงใจ คนแก่กว่าฟังแล้วรู้สึกทะแม่งทะแม่ง แบบมีอะไรสักอย่างที่ไม่ถูกต้อง อยู่บ้านตัวเองก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ พอบ้านอีกฝ่ายใกล้ออฟฟิศ ซี พี ซี มากๆ ลงทางด่วนปุ๊บถึงที่ทำงานพอดี ชายหนุ่มเอ่ยถามอย่างอดไม่ได้ อีกอย่าง พี่จะไปบ้านเทมบ่อยๆทำไมล่ะ ถ้ามานอนที่นี่บ่อยๆ มันเหมือนเอาเปรียบเกินไปหรือเปล่า ขนตาหนาเป็นแพรกระพริบปริบๆเบาๆ พร้อมกับคำตอบ ท่าทางดูยังไงก็เรียกได้ว่า กวนประสาท ก็อย่ามานอนสิ ไม่ได้ให้มันนอนนะ เจ้าของห้องรีบร้อนตอบปฏิเสธ เทมเป็นฝ่ายยัดเยียดตัวเองมานอนอาค้างอ้างแรมในคอนโดเขาแท้ๆ ไงถึงด้านทน เลื่อนเปื้อนไปไกลขนาดนั้น ไอ้สิทธิพิเศษจำพวกไปนอนค้างที่บ้านคนอื่นนี่ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิท ก็ต้องเป็นสิทธิเฉพาะของแฟนไม่ใช่หรือไง ความสัมพันธ์ทางกายของพวกเขาอาจจะเป็นวัตถุอันตรายประเภทไวไฟก็จริงนะ แต่ความสัมพันธ์ทางใจยังไม่ถึงขั้นนั้นซะหน่อย เพิ่งจะเริ่มตกลง คุยกันเองด้วยซ้ำ หนุ่มรุ่นน้องพยักหน้ากึ่งรับรู้กึ่งไม่ใส่ใจ ก่อนจะหยิกเล็บให้เจ็บเนื้อไปมากกว่านี้ เติงเลยเฉยๆกลับไปพูดเรื่องวันเกิดของอีกฝ่ายแทน แต่เมื่อวานบอกกันสักนิดก็ไม่ได้ จะได้ฉลองให้ซะหน่อย อย่างน้อยๆเอาเค้กที่ซื้อมาจุดเทียนเป่าและแบ่งกันกินก็ยังดีนะ เขาคิด เมื่อวานก็ได้ฉลองอยู่นะ อีกฝ่ายผงกศีรษะเบาๆ ด้วยสีหน้าไม่ทุกข์ไม่ร้อน สายตาที่มองมายังเติงเรียกได้ว่า วาววับ ราวกับจ้องเหยื่อทีเดียว ไม่ต้องอธิบายก็รู้ว่าเจ้าตัวกำลังหมายถึงเรื่องอะไรอยู่ เรื่องที่ทำให้ไม่ได้เป่าเค้กนั่นแหละ ของขวัญวันเกิดที่ได้ ถึงจะเมาไปหน่อย แต่ก็ดีอยู่นะ คราวนี้เติงสำลักน้ำลายตัวเองขึ้นมาอย่างกระทันหัน นอกจากใบหน้าจะแดงไปถึงใบหูแล้ว ยังไอขอกแขกหมดสภาพรุ่นพี่ ที่อุตส่าห์เก๊กเอาไว้ตั้งแต่แรก เทมหันไปรินน้ำที่ข้างเตียงใส่แก้วแล้วส่งมาให้ หลังจากจิบน้ำไปแล้ว อาการของคนเมาถึงดีขึ้นมาบ้าง บางครั้งการคุยกับคนตรงๆ ก็ทำให้เขาหัวหมุน เหมือนโดนปั่นหัวจนวิงเวียน คล้ายจะเป็นลม พอเจ้าประคุณรนช่อง จะขยันไล่ต้อนอะไรปานนั้น ไม่เหน็ดเหนื่อยบ้างหรือไง คนที่รู้สึกราวกับเป็นจิ้งจก ที่อับจนหนทางอยู่มุมห้อง ได้แต่มองคนอ่อนวัยกว่าหน้ามุย ก่อนจะส่งเสียงบ่นอุบอิบอยู่ในลำคอ มัวแต่พูดเล่นอยู่ได้ สรุปที่มาหานี่มีอะไรกันแน่นะ เมื่อวานถามก็ไม่ยอมบอกกัน ว่าจะชวนไปทะเลใกล้ๆนะ แล้วค้างสักคืน ไม่ได้ไปมานานมากแล้ว เทมตอบอย่างเรียบง่ายเช่นเคย คำตอบจากอีกฝ่ายทำให้เข้าใจเหตุผล ที่ทำไมในกระเป๋าสะพายของเจ้าตัว ถึงได้มีเสื้อผ้าเตรียมตัวพร้อมค้างคืนเอาไว้แต่แรกสินะ พี่ทำแผนล่มสินะ คนตื่นบ่ายโมงเพราะเล่นเกมโต้รุ่งหัวเราะแห่ๆ ก็เทมไม่ได้นัดพี่ก่อนน่ะ เทมชะงักไปเล็กน้อย หัวคิ้วขมวดเข้าหากัน เขานึกว่าอีกฝ่ายจะพูดจาปากร้ายกวนประสาทขึ้นมาอีก ไม่ทันได้คิดว่าประโยคถัดมาจะเหนือความคาดหมายสุดๆ ไว้วันหลังจะถามก่อน ถ้าไม่อยากไปหรือไม่ว่างก็ไม่เป็นไร กลายเป็นว่าคนที่โดนนัดแบบกึ่งบังคับ ดันเป็นฝ่ายรู้สึกผิดเสียเอง เติงยกมือขึ้นเกาแก้ม ก่อนจะเป็นฝ่ายเสนอตัว อย่างที่เขาไม่เคยทำมาก่อน พรุ่งนี้พี่มีขายงานตอนเช้า คงไปทะเลวันนี้ไม่ทันแล้ว ริมฝีปากบางยกยิ้มเมื่อนึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แต่เราไปเที่ยวใกล้ๆกันก็ได้นะ ถ้าเทมอยากไปทะเล เราไปอควาเรียมกันไหม เทมเคยไปหรือเปล่า อควาเรียมที่ว่าอยู่ในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมือง ชายหนุ่มคิดด้วยตรรกะง่ายๆ จนเรียกได้ว่าสิ้นคิด แม้จะแทนกันไม่ได้ แต่เขาเห็นว่าทะเลกับอควาเรียมก็มีน้ำเค็มๆเหมือนกัน น่าจะชดเชยความรู้สึกอยากเที่ยวของอีกฝ่ายได้บ้าง อีกอย่าง แมวน่าจะชอบกินปลา ถ้าพาแมวไปดูปลาแล้วแมวอาจจะลดความรู้สึกอยากตะปบจิ้งจกลงไปได้บ้าง ไม่มากก็น้อยแหละวะ ไม่เคยไป พี่ก็ไม่เคยนะ เติงขยับยิ้มกว้างจนเห็นฟันเขี้ยวที่มุมปาก เทมรีบไปอาบน้ำแต่งตัวเร็ว พี่อยากไปเซลฟี่กับปลากระเบน รอยยิ้มกว้างแสนสดใสร่าเริงเหมือนจะเผื่อแผ่ ไปจนถึงคนที่นั่งอยู่ด้านข้าง กลีบปากอยากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง ชายหนุ่มร่างสูงลุกขึ้นจากเตียงอย่างว่าง่าย แต่ยังไม่วายหันกลับมาถาม แบบนี้นับว่าเดทไหม ไม่นับ เติงตอบอย่างห้าวหาญเต็มไปด้วยความมั่นใจ แค่อยากพาแมว เอ้ย พาเด็กไปทัศนศึกษาดูปลาเฉยๆนะ แมว เอ้ย เด็ก มีสีหน้าบึ้งตึงขึ้นมาทันที เขาได้แต่สาวเท้าเข้าห้องน้ำไปแบบไม่ปกปิดความเซ็ง เหลือแต่จิ้งจก เอ้ย ผู้ใหญ่ ที่กอดหมอนขำกลิ้งอยู่บนเตียงเท่านั้น